จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่งตั้งให้พระมหาเวชยันต์ เวชยันโต เปรียญธรรม 8 ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดารามราชวรวิหารลำดับที่ 14 นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้อ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งให้พระมหาเวชยันต์ เวชยันโต อายุ 55 ปี 32 เปรียญธรรม 8 ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหาร ตำบลหอรัตนชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยมีพระเทพมงคลโสภณ เจ้าคณะภาค 17-18 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี สำหรับพระมหาเวชยันต์ เวชยันโต นามเดิมว่า เวชยันต์ เลิศสุภาผล เกิดวันที่ 24 มกราคม ปีพุทธศักราช 2509 ณ บ้านเลขที่ 56/1 หมู่ที่ 4 ตำบลชายนา อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุปสมบทเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2532 ณ พัทธสีมา วัดเจ้าเจ็ดนอก ตำบลเจ้าเจ็ด อำเภอเสนา โดยมีพระครูพจนาภิรัตน์ สะอื้น จันทวันโน วัดเจ้าเจ็ดนอก เป็นพระอุปัชฌาย์ ด้านการศึกษาปี พ.ศ. 2534 สอบได้นักธรรมชั้นเอก พ.ศ. 2548 สอบได้เปรียญธรรม 8 ประโยค สำนักเรียนคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พ.ศ. 2555 เป็นรักษาราชการแทนเจ้าคณะอำเภอเสนา พ.ศ. 2556 เป็นเจ้าคณะอำเภอเสนา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหาร และเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พ.ศ. 2561 ดำรงตำแหน่งเป็นผู้รักษาราชการแทนเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารตามลำดับ